สวัสดีครับ อยู่กับคนกสินธุ์หากินถิ่นสุโขทัยนะครับ มื้อนี้สิพามาเลาะท่งนะครับ มาหาเก็บผักกะเดานะครับ ไปลวกนะครับ กับว่าสิมาตกปลาไปป่นนะครับ สิหมานบ่หรือจั่งใดก็ไปติดตามรับชมนำกันนะครับ ไปครับ ครับ มาเบิ่งบักสีดานำกันนะครับ ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ 3 ปีเลยนะครับ ผู้ใดมักกินบักสีดาก็ผมก็แนะนำอยู่นะครับ ไอ้พันธุ์นี่ พันธุ์กิมจูนะครับ แซ่บดีอยู่นะครับ ไปปลูกไว้กินได้นะครับ ไปครับ ไปเอาผักกะเดานำกันครับ ครับ ก็มาถึงต้นผักกะเดาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็กำลังออกดอกพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเอาเลยนะครับ ไปครับ ขึ้นไปเอานำกันครับ ครับ ก็กำลังออกดอกดีครับ ดอกอ่อนๆ พอดีเลยนะครับ พอดีเอาไปลวก ขึ้นเก็บเอาเลยนะครับ เอาก็เอาไว้เยอะแล้วครับ เอาพอได้กินนี่แหละครับ เดี๋ยวมื้อใหม่ก็ค่อยมาเอาใหม่ครับ มันยังอ่อนๆ อยู่ ยังเอาได้กินอีกเยอะอยู่ครับ ขึ้นต้นไม้ก็ระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่าผักกะเดามันอ่อนนะครับ ต้นมัน ครับ ก็เอาส่ำนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บกันมื้อใหม่ แล้วก็จะลงนะครับ เดี๋ยวไปดูเบื้องข้างล่างกัน ครับ ก็ได้ลงมานะครับ จะดอกกำลังงามๆ พอดีเลยนะครับ พอดีเอาไปลวกนะครับ ลวกป่นกับปลานะครับ เพื่อได้ปลา เด็ดออกจักหน่อยนะครับ ใบมันแก่ๆ เอาแต่ยอดมันไว้นะครับ ดอก ครับก็เก็บเสร็จเรียบร้อยนะครับผักกะเดากำลังแตกยอดงามๆนะครับ อยู่แถวไอ้บ้านสุโขทัยนี่ครับกำลังออกดอกครับต้นก็เยอะอยู่นะครับ ก็ ต่อไปก็สิไปตกปลานะครับเพื่อได้ไปป่นนะครับจั่งใดก็ไปรับชมนำกันนะครับว่าสิได้โตบ่ครับไปกันครับ ครับ อุปกรณ์ที่ตกปลามื้อนี้ก็เป็นเบ็ดนะครับ เป็นเบ็ดคันสปินนะครับ หมากเบ็ดจะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนเหยื่อของเราจะเป็น เขียดนะครับ เป็นเขียดโม่นะครับเหยื่อมื้อนี้ เดี๋ยวไปตกนำกันครับว่าจะได้โตบ่ ครับไอ้ไม้มื้อนี้ก็เป็นไม้สระนะครับเป็นไม้สระนานะครับที่แม่เพิ่นมาเฮ็ดนานะครับเพิ่นให้เฮ็ดนา แต่มันก็ไกลทางบ่รู้ว่ามันสิมีโตบ่นะครับก็มาลุ้นนำกันนะครับว่ามันสิได้บ่ ว่ามันสิยังมีโตบ่นะครับ ครับเดี๋ยวเราตีไปเรื่อยๆนะครับ ไปครับเราเดินตีน้ำริมไปครับเพื่อมันกัด ครับไปกันต่อนะครับไปเบิ่งมุมฝั่งโน้นนะครับ ไปครับไปเบิ่งหมายใหม่นำกันนะครับหมายนี่บ่โดนเลยครับบ่กัดเลยครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันหมายหน้าครับ ครับก็มาเจอหมายที่สองนะครับเป็นหมายสระข้างทางของลุงนะครับ จะเป็นจังไดกะไปเบิ่งนำกันนะครับว่าสิมีโตบ่ นี่ครับ หมายมัน เป็นตามีโตอยู่นะครับแต่ว่าอยู่ข้างทางบ่รู้มันจะยั่งบ่นะครับป่า ครับไปเบิ่งนำกันครับ ครับกับเปลี่ยนจุดนะครับ จุดเมื่อกี้กับบ่กัดนะครับบ่มีโตเดี๋ยวเปลี่ยนมาตีจุดนี้ครับ ครับ สรุปมื้อนี้ก็ได้แต่ผักกะเดานะครับ ปลาหาบ่ได้บ่กัดเลยนะครับปลา ช่วงนี้มันหายากล่ะครับ มันแล้งปลา ได้แต่ผักกะเดานะครับ เดี๋ยวเอาไปกินกับทอดปลาทูก็ได้ครับ กับน้ำพริกอยู่บ้านลวกกิน ครับ มื้อนี้ก็ก่อนจะจบคลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ น้าๆ นะครับ ที่เข้ามาชม มากดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะมีหยังมาอัปเดตใหม่ให้เบิ่งนะครับ ก็รอติดตามนำกันครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ